ครับ สำหรับทุเรียน 2 ปีกว่านะครับ ที่เราตัดแต่งกิ่ง นะครับ2อาทิตย์กว่าๆนะครับ ตอนนี้ก็ใบเขาก็เริ่มขยายและเริ่มจะแก่นะครับ กิ่งก็จะอวบอ้วนขึ้นมานะครับ เพราะว่าเราตัดแต่งกิ่งนะครับทำให้กิ่งขยายโตขึ้นเรื่อยนะครับ ถ้าเราไม่ตัดแต่งกิ่ง ก็ทำให้กิ่ง ไม่โตนะครับ กิ่งก็จะเล็กนะครับ ตอนนี้ใบก็จะ หนาเกินไปแล้วก็ทำให้ใบเล็กด้วยนะครับ ถ้าเราตัดแต่งกิ่งให้โปร่งโล่งแล้วก็ ให้ใบเหลือน้อย พอใบเหลือน้อย กิ่งเหลือน้อย ใบก็ใหญ่ขึ้น กิ่งก็จะใหญ่ขึ้น ต้นก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ เนี่ยดูใบนะครับ ใหญ่มากนะครับ ทุเรียนเล็กนะครับ ทุเรียนเล็ก2 ปีนะครับเนี่ย ใบจะใหญ่มากนะครับเนี่ยเท่าฝ่ามือนะครับ ต้นทุเรียนนะครับ ถ้าเราไม่ตัดแต่งกิ่ง ทุเรียนก็จะใบเยอะกิ่งเยอะทำให้กิ่งเล็กกิ่ง ไม่ขยายนะครับลำต้นก็ไม่ขยายนะครับ ใบก็จะเล็กนะครับนี่เห็นไหมต้นนี้เราก็ตัดเหมือนกันครับ เริ่มใบเริ่มขยายใหญ่ขึ้นมานะครับต้นนี้ กิ่งก็โตนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ทุเรียน2 ปีนะครับ อันนี้ยังเหลือเยอะอยู่นะครับ เพราะว่า ภาคอีสานแล้งนะครับ เราจะไม่ตัดออกมากนะครับ ถ้าตัดก็ตัดหน้าฝนนะตัดได้เยอะ ช่วงหน้าแล้งนี่เราจะตัดไม่เยอะนะครับ แต่จะไม่ตัดก็ไม่ได้ เพราะว่า ทำให้กิ่งไม่โตนะครับหลังจากตัดแต่งกิ่งแล้วครับ นางก็แตกยอดได้ดีนะครับ เนี่ย ใบก็ขยายใหญ่นะครับ ส่วนต้นนี้เราก็ตัดเหมือนกันครับ แต่ กำลัง แตกยอดใหม่นะครับ แต่กิ่งเขาก็อ้วนๆนะครับ กิ่งเขาจะอ้วนขึ้นมาให้เห็นเลยนะครับเนี่ย กิ่งเขาจะอ้วนขึ้นมานะครับ สำหรับทุเรียน2 ปีนะครับ อัปเดตให้ดูนะครับ ว่าตัดแต่งกิ่ง ดียังไง สำคัญแบบไหนนะครับ ตัดแล้วจะออกผลลัพธ์ ดีหรือไม่นะครับ ตัดแต่งกิ่งนี่ บางคนก็ไม่ตัดนะครับ แต่ทางสวนเรามองว่าถ้าตัดแล้วกิ่งก็จะโตต้นก็จะโตเร็วนะครับเนี่ยต้นนี้แตกยอดใหม่เต็มเลยนะครับต้นนี้ก็ตัดเหมือนกันครับ บางต้นที่ไม่สมบูรณ์หรือใบน้อยกิ่งน้อยเราก็จะไม่ตัดนะครับ เพราะว่า จะทำให้ ใบเขาเหลือน้อยเกิน แล้วก็จะไม่มีใบสังเคราะห์แสงน้อยก็จะเจริญเติบโตได้ช้าเนี่ยต้นนี้แตกยอดใหม่แล้วนะครับ เริ่มแตกยอดใหม่ปลีเต็มเลยนะครับนะ ต้นก็จะโตอวบนะครับ อวบอันนะครับอวบอัน ส่วนต้นนี้โตได้ดีนะครับ ตั้งแต่ปลูกนะครับ ต้นนี้แข็งแรงตั้งแต่ปลูกนะครับ โตเร็วนะครับ ถ้าโตเร็วอย่างนี้เนี่ยแป๊บเดียวนะครับ3 ปีเป็นลูกได้นะครับ แต่เราคงจะไม่เอาเพราะว่าช่วงนี้ แปลงนี้เราปลูกห่างนะครับ10 คูณ 9นะครับ8บางร่องก็เป็น10บางร่องก็9บางร่องก็8นะครับ เราปลูกห่างนะครับ แต่ยอดเต็มเลยนะครับต้นนี้กิ่งก็โตดีนะครับเนี่ย กิ่งโตมากนะครับนี่ ใหญ่กว่านิ้วโป้แล้วนะครับ กิ่งนะครับ นิ้วโป้ผมนะครับ ใหญ่กว่านิ้วโป้แล้วนะครับ ต้นนี้ ส่วนลำต้นก็โตดีนะครับ เท่าขานะครับ ถือว่าการตัดแต่งกิ่งก็มีประโยชน์ หลายอย่างนะครับหนึ่งก็เวลาฉีดพ่น ยากำจัดศัตรูพืช ก็จะทั่วถึงนะครับ แต่ถ้าไม่ตัดก็ได้นะครับ ช่วงหน้าแล้งนี่อย่าตัดมากนะครับ เพราะว่า หน้าแล้งนี่ภาคอีสาน จะร้อนมากถ้าแดดส่องกับกิ่งกิ่งอาจแห้งได้ ปีที่แล้วนะกิ่งแห้งนะครับ เพราะว่าร้อนจัดนะครับ ปีนี้เราก็จะไม่ตัดออกเยอะนะครับ เพราะว่าจะโดนแสงเกินไปนะครับ แต่ถ้าภาคอื่นภาคใต้เขาก็จะทำให้โล่งเพราะว่าฝนตกชุกนะครับ แต่ทางอีสานคนละแบบคนละอย่างครับ การดูแลไม่เหมือนกันครับ ที่สวนเกษตรไร่มหัศจรรย์อัปเดตที่สวนให้ดูนะครับ หลังจากตัดแต่งกิ่งเสร็จนะครับ